สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอจะเคยทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
วันนี้วันจันทร์มีฟุตบอลเดนิสซูเปอร์ลีกมาฝากนะพวกแกอีหอยหลอด OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด แอดบอลรอง สนใจร่วมสนุก แอดไลน์ไปได้เลยที่แอดบอลรอง เอาล่ะเที่ยงคืนตรงวันนี้นะ อันดับสี่ซอนเดอร์ไจสกี้พบ สิบเอ็ด อย่างนอร์ทเจเลนนะจ๊ะซอนเดอร์ไจสกี้ที่สองเกมที่เปิดฤดูกาลมาไม่แพ้ใครนะ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ก็มี สี่ คะแนน ส่วนนอร์ทเจเลนเปิดฤดูกาลมา สอง นัด ยังไม่ชนะใครเว้ยพวกแก เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีแค่แต้มเดียวนะ จากตารางการแข่งขันของเดนิสซูเปอร์ลีกเขาอะนะ แต่ว่า ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันแปลกนอร์ทเจเลนชนะไปถึง สี่ แล้วเป็นทางด้านของซอนเดอร์ไจสกี้ชนะแค่นัดเดียวอ่ะฟอร์มหลังเนี่ยเจ้าถิ่นดีกว่า แต่การเจอกันโดยตรงทีมเยือนดีกว่าเอาดูตัวผู้เล่นกันหน่อยนะซอนเดอร์ไจสกี้วันนี้ใช้ดูเพล็กซ์ซิชัมบ้าคุมแนวรับตรงกลางเป็นแมตต์อัลบักและศูนย์หน้าอย่างอันเดอร์สยาคอบเซนนะจ๊ะส่วนนอร์ทเจเลนมาเยือนวันนี้ใช้เคียนแฮนเซนเล่นกองหลังนะมิดฟิลด์ใช้อาบูฟรานซิสและก็ตัวรุกใช้ลัสโซคูลิบาลีนั่นเองนะจ๊ะคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้เจ๊ดำมองว่าคู่นี้โอกาสเสมอสูงนะแต่ถ้าจะมีผู้ชนะเจ๊ดำยังอิงไปทางเจ้าถิ่นว่ะพวกแกซอนเดอร์ไจสกี้เล่นในบ้านมันไม่น่าถึงแพ้นะแค่หนึ่งประตูก็แฮปปี้โอเคกันละเริงเต็มที่แล้วเนาะแต่ถ้าเสมอก็ลุ้นเชียร์ฟรีนอนดึกกันไปเพราะนั้นวันนี้ซอนเดอร์ไจสกี้
Okay.
โอเคฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยแล้วก็ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่โอเคเจ๊ดำฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะอีหอยหลอดนะเอาวันนี้ขอให้พวกแกสนุกมีความสุขกับฟุตบอลที่ลุ้นที่เชียร์กันแล้วกันโอเคเจ๊ดำไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า